แอมพูนี่เองค่ะเป็นสิ่งที่คุณหมอในคลินิกหรือว่าในโรงพยาบาลความงามเนี่ยใช้ตัวเนี้ยเพื่อช่วยในการบำรุงผิว ทีนี้เนี่ยด้วยความที่คุณสมบัติของเขาอะถ้าเปรียบร่างกายอะมันเหมือนแอมพูเหมือนหัวใจกับสมอง ตัวเนี้ยมันลงได้ลึก มันเหมือนมีแรง pumping ทำให้ลงได้ลึก แล้วก็เขาค่อนข้างที่จะดูแลได้ตรงจุด ทีนี้เนี่ยก็เลยมีการใช้นวัตกรรมในการทำให้แอมพูที่ใช้ในคลินิกเนี่ยที่ต้องไปหาคุณหมอให้คุณหมอใช้เข็มเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นในรูปแบบสกินแคร์แทนค่ะ
แอมพูใครเหมาะสมในการใช้
จริงๆมองว่าตั้งแต่เด็กจนถึงคนสูงอายุ ใครก็ตามที่มีปัญหาผิวเลือกให้เหมาะ
อืม
แล้วต้องการการกอบกู้ผิวอย่างว่องไว
อืม
เป็นคนแบบขี้เกียจรอ
อืม
นุ่มแบบคนนึงเนี่ยเป็นคนที่ขี้เกียจรอมาก คืออยากให้หายไวๆ คือมีอะไรบนหน้าจะแบบไม่ชอบเลยนะคะ คนที่ขี้เกียจรออยากให้หายไว
ครับ
หรือว่าบางคนที่มีปัญหาผิวแพ้ง่าย ผิวอุดตันง่าย เพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันซึมเข้าไปข้างในอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสการอุดตันเนี่ยมันน้อยนะคะ
ครับ อืม
ก็เหมาะสำหรับการใช้กลุ่มแอมพูสพูดง่ายๆคือมันเหมือนกับ สกินแคร์ประจำบ้าน สกินแคร์ประจำบ้าน เราใช้ตัวนี้เป็นพื้น แล้วสามารถใช้อื่นๆตามมา ถ้าต้องการคุณสมบัติอื่นเพิ่ม
และมันต่างจากเซรั่มยังไง
คือจริงๆเนี่ยนะคะ ถ้าในเชิง study เนี่ยมีงานวิจัยค่ะ มีการวิจัยเอาสารสกัดตัวหนึ่งเนี่ยค่ะที่เหมือนกันพี่ WOODY ค่ะ ใส่ลงไปในแอมพูกับใส่ลงไปในเซรั่ม คือในเชิงการผลิตเนี่ยอัตราส่วนของ thickener หรืออัตราส่วนของส่วนผสมเนี่ยมันไม่เท่ากันนะคะ เขาค้นพบว่าเราสามารถใส่สารสกัด1ตัวเนี่ยเข้าไปในแอมพูได้เยอะกว่า ทำให้เมื่อไหร่ก็ตามที่ความเข้มข้นมันสูงเนี่ย มันจะเห็นผลได้ไวกว่า คือนุ่มเนี่ยไปเรียน เขาเรียกว่าแพทย์เฉพาะทางต่อยอดที่เกาหลี เมื่อปี 2018
ครับ
อันนั้นคือครั้งแรกที่แบบได้ใช้แอมพูที่อยู่ในรูปแบบสกินแคร์ คือเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ เข้าไปในร้านแบบ ร้านแบบ multi-brand นะคะ คือเข้าไปแล้วแบบตกใจมาก เฮ้ยแอมพูคืออะไร มันไม่ต้องไปทำหน้าที่คลินิกหรอ
อืม
แล้วมันลงในผิวอะไรยังไง อันนั้นคือครั้งแรกที่ได้ใช้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเซอร์ไพรส์มาก เพราะว่าเฮ้ยพอใช้ไปบนหน้าแล้วแบบมันหายไปเลยอะค่ะพี่ WOODY
มันคือ
มันวืบหายไปเลย มันไม่เหลือบนหน้าเลย
หมายถึงว่าพอคุณทาแล้วไปมันไปเลย
มันไปเลยค่ะ ซึ่งบางทีเนี่ย บางทีเราทาเซรั่มหรือทาครีมเนี่ย มันยังมีความแบบเหนอะบนหน้านิดนึง บางทีแบบเราจะทาตอนเช้าเนี่ยสะบัดผมนิดนึง ผมติดหน้า เพราะมันเหนอะ
แล้วทำไมมันหายไปอะคะ
พวกนี้ค่ะ มันมีนวัตกรรมในการซึม
อืม
ซึ่งนุ่มเพิ่งมารู้ทีหลังเหมือนกันนะคะ